เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึง สิบ นาทีครับไม่ถึง ห้า นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบ บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้ถึงจะมาเล่น Roblox นะครับผมเพราะว่า วันนี้นะครับมีทางด้านของเมนู mod ตัวใหม่มา ผมบอกเลยว่าอันนี้แบบจึ้งมากนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ ว่าจะมโนหรือเปล่านะครับเพราะว่าจะมีการเพิ่ม Robux นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันในโปรแกรม เมนู mod กันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับการเพิ่ม Robux ใน Roblox อ่า โอเคครับนี่ก็เป็นหน้าตาของแอปนะครับผมก็คือนี่เลยเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับผม Power by Mod Game World นะครับก็อาจจะเป็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับผม Status Online ตอนนี้นะ อืม New แล้วก็มี Open อะไรอะ Injector นะครับผมแล้วก็ Close Injector แล้วก็ Open Roblox อืม นี่นะครับแล้วก็ Open Roblox อ้าวแล้วมันเข้า Free Fire ได้ไงเนี่ย อ่าโอเคเมื่อกี้มันเข้าเกม Free Fire เฉยเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นเมนูของ Roblox นั่นเองนะครับผมนี่ vivo เวอร์ชันสิบสาม แบตเตอรี่เก้าสิบเฮ้ยมันบอกขนาดแบตเตอรี่เลยนี่ครับเฮ้ยโคตรเจ๋งนะครับผมแล้วก็ Active the menu mod anti bypass save you เฮ้ยหรือว่ามันสามารถใช้กับ Free Fire ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่แต่ว่ามันมีเมนูนี้มานะครับผม Robux Future นะครับผมอ่ะ โอ้โหสอง ล้านล้านสองแสนเขียนผิดไปเนี่ย แล้วก็มีเอ่อ bypass safe lock god mode เอ่ออะไรอะ เอช ดี quality Wall hack ไฟไฟอ่าอันนี้น่าจะบินนะครับ แล้วก็ low gravity triple jump อ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นกันดีกว่า ไปเล่น map ไหนดีครับ อืมตอนที่ผมเล่นมาก็ผมเล่น Steal Anime นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าอ่ะเดี๋ยวลองไปที่ Grow a Garden แล้วกันนะครับ ผมค่อนข้างที่จะดังเลยสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลย โอเคครับ เรามาอยู่กันใน map Grow a Garden แล้วนะ ก็ผมก็เล่นไว้นิดเดียวนะครับผมก็คือไม่ค่อยได้เล่นใน map นี้นะ ผมอ่าค่อนข้างที่จะเล่นไม่เป็นนะครับผม มันงงๆนะสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า panel เราจะใช้ได้หรือเปล่านะ wall hack เหรอ กำแพงเหรอ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะทำไมหน้าขาว ถ้า wall hack นี่น่าจะเป็นแบบว่าทะลุกำแพงแต่แต่ map นี้ไม่มีกำแพงเลยตรงนี้น่าจะทะลุได้นะ เดี๋ยวลองนะ ลองเปิดดูปึ๊บ ไม่ทะลุครับผม ไม่ทะลุนะ แปลว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับโอ้โห map เขาเอ้ย โอ้โห ดูต้นเขาดิ นี่ครับ โอเค งั้น เอ่อ ไปอันต่อไปเลย โอเค ผมจะรีวิวแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ อันต่อไปก็คือ อ่า อันไหนอะ Fly wall เอ้ย fly hack หรือว่าบินได้นั่นเอง ลองกดบินดู บินไม่ได้นะครับ โอเค ก็ข้ามไป Low gravity นี่ก็น่าจะไม่ลอยนะ โอเคครับ มันติปอันนี้จำอันนี้ก็ไม่ได้เนี่ยแปลว่าในส่วนนี้ใช้ไม่ได้เลยนะ น่าจะมโนนะครับในส่วนนี้ อืม เหมือนจะเป็น panel แบบเปล่าๆนะครับ ก็ save block god mode อันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค มันก็น่าจะอยู่ในส่วน Robux แล้วแหละผมว่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า Robux เราจะทำได้หรือเปล่านะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็คือมโนจัดแล้วนะสำหรับ panel นี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันหน้าเกมดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของการเติม Robux แล้วนะครับผมโหยี่สิบบาทได้สี่สิบ Robux งั้นเหรอ โอเค งั้นเราขอเติมไปสักหนึ่งร้อย Robux ดูดิว่าจะทำได้หรือเปล่า ปั๊บ ไม่ขึ้นครับ Robux ไม่ขึ้นเลยครับผม เอ่อ เปิดได้หมด เฮ้ย เหมือนจะมีอะไรนิดนึง เนี่ยลอง reset นิดนึงครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ โอเค ถือว่ามาโนแล้วกันนะสำหรับ panel นี้นะครับผมก็จะไม่บอกชื่อช่อง YouTube แล้วกันเดี๋ยวก็จะเสียหายเสียอะไรไปนะครับผมก็จะเอามาแจกนะเผื่อว่าใครจะลองเอาไปใช้ดูนะครับเพราะว่ามันโหลดยากนะสำหรับตัวนี้นะครับผมโหลดค่อนข้างยากเลยทีเดียว นะครับอ่าเดี๋ยวลอง ไปด่านที่เขาแบบ สตีลอนิเมะเลยดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะมีกำแพงในการทะลุได้นะเพราะว่าผมเล่นอยู่นะครับสำหรับ map นี้ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกัน โอเคครับเราก็มาอยู่กันใน map แล้วนะก็อาจจะเน็ตช้านิดนึงนะครับผมใช้เน็ตโทรศัพท์ในการเล่นนั่นเองนะครับเพราะว่าเน็ตบ้านนี่ก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะสัญญาณหรืออะไรยังไงนะ โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่กันใน map แล้วนะ สำหรับ map เอ่อ Steal Anime นั่นเองนะครับโอ้โหโอ้โหกระตุก อ่ะโอเคงั้นเรามาลองกันดีกว่าว่าเราจะทะลุกำแพงได้หรือเปล่าทะลุไปบ้านคนอื่นอะไรแบบนี้ โอเคตอนนี้เรา จะมา วิลองเปิด Robux ไว้ก่อนดีกว่า เปิดไว้สักพันหนึ่งก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ เอ่อ hack wall ไฟ hack เอ่อกะโลก นี่ประมาณนี้ อ่ะลองเดินทะลุกำแพงดูครับ โอ้โห เจริญเฮ้ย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  มีคนมาขโมยครับ ฮึบฮึบ ไม่ไหวครับไม่ไม่ไปเลยฮะ โอ้โหเขากว้านซื้อกันหมดแล้ว แล้วผมอยู่บ้านหลังสุดท้าย โอเค ลองเดินทะลุเข้าไป ไม่ได้ครับผมโอเคก็สำหรับ panel นี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับผมเท่าที่ผมดูนะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับการนี่ดูลองกระโดดดู โอเค panel นี้ก็ไม่ไหวจริงนะครับผม ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับเผื่อว่าใครจะใช้ได้หรือยังไง นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถแอดมาได้เลยนะครับผมมาเล่นด้วยกันได้นะครับ อันนี้ผมก็เล่นอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับ panel Roblox แล้วผมก็มีไม่เยอะนะครับผมก็จะเอามาแจกให้แล้วกันเผื่อว่า ใครอยากจะได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เปิดไมค์โชว์